สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ รับทำผิดกับบอล เปิดปมในใจอาไท สารภาพต่อหน้าบอลเชิญยิ้ม เปิดปมในใจอาไท เรียกได้ว่ากลายเป็นเรื่องต้องเคลียร์ใจยกใหญ่สำหรับดราม่าล่าสุดอาไทคมกิ๊ก ถึงกับปล่อยโฮหนักกลางรายการ โต๊ะแชร์มหาชน ขณะเล่าเรื่องราวที่บอกว่าเป็นปมในใจเป็นตราบาปในใจของตัวเอง ต่อบอลเชิญยิ้ม ซึ่งบอลร่วมรายการด้วยก็ยังไม่รู้ว่าเรื่องอะไร โดยขณะที่อาไทแค่จะเริ่มเล่าก็ร้องไห้แล้ว โดยเจ้าตัวเปิดใจต่อหน้าตลกรุ่นพี่ด้วยว่า เกิดเรื่องมาสักพัก อาไทโทรไปหาบอลช่วงปีใหม่ อวยพรพี่บอล เขาก็อวยพรผมกลับมา ผมก็ดีใจที่เขายังรักและเมตตาเรา เพราะก่อนหน้านั้นมันก็เป็นข้อผิดพลาดในใจผมที่ผมทำผิดกับพี่บอลไว้ ผมไปรับปากเขา วันครอบครัวที่บ้านพี่บอล พี่บอลโทรมา ผมรับปากไป แต่วันนั้นผมติดงานไม่ได้ไป เรากลัวว่าพี่เขาจะโกรธร้องไห้หนักสะอึกสะอื้นกลางรายการ จนบอลต้องเข้าไปกอดปลอบ กลัวเขาไม่รักเรา พอเขาอวยพรผมปุ๊บ วางสายปั๊บน้ำตาผมไหล อย่างน้อยพี่เขายังรักยังเอ็นดูเรา แม้เราผิดกับเขาไป อาไทเผยจุดที่รู้สึกปมในใจว่าวันไปถ่ายรายการเจอพี่บอล ลุงเบิร์ต ลุงค่อม ผมก็หวัดดีทุกคน พี่บอลพูดว่า โอ๊ย อาไทเดี๋ยวนี้ดังแล้วงานครอบครัวก็ไม่ไป ในงานคนเยอะแยะเขายังนึกถึงผม มันเลยกลายเป็นตราบาปในใจ ทางด้านรุ่นพี่ด้านบอลเชิญยิ้มกล่าวว่าเขาทำงานตั้งแต่เด็ก บอกเขาต้องเรียนหนังสือนะ เพราะพวกเราตลกไม่ได้เรียนกัน เขาทำคู่กันไป เขาต้องเลี้ยงน้องเลี้ยงพ่อ เอ็นดูเด็กมันน่ารัก มีสัมมาคารวะ เรียกได้ว่าทั้งคู่ก็ได้ปลดล็อกความในใจและเคลียร์ใจกันแล้ว สำหรับอาไทเองก็เป็นคนที่สู้ชีวิตมากๆ โดยเขาเองก็มีโอกาสออกมาเปิดใจในรายการหนึ่งถึงชีวิตครอบครัวว่าลำบากมากครับ ตอนนั้นที่บ้านผมมีสี่คนมีผม มีพี่สาว มีพ่อ มีแม่ ตอนนั้นผมเด็กมาก ผมได้ฟังพ่อเล่ามาอีกที บ้านเนี่ย ข้าวมื้อแรก มีข้าวกินกันสี่คน แต่กับข้าวเป็นไข่ต้มหนึ่งใบ มื้อเช้าแบ่งกัน มื้อที่สอง ก็จะมีข้าวแล้วก็ไข่ต้มอีกหนึ่งใบ เป็นมื้อที่สาม มื้อเย็นจะเหมือนเดิม ไข่ต้มหนึ่งใบ แต่จะมีคนเอ็นดูครอบครัวผม เขาก็จะให้ปลากระป๋องมาหนึ่งกระป๋อง อยู่อย่างนั้นตั้งแต่เกิดเลยจริงๆ บ้านลำบากถึงขั้นที่ตอนแม่ท้องผม แม่กินยาขับผมออกแต่ผมไม่ออก พ่อจับได้ว่าแม่กิน พ่อไม่ให้กิน พ่อบอกว่าเลี้ยงได้ นอกจากนี้ยังเคลียร์ข่าวเรื่องคุยกับผู้หญิงทีละสิบด้วยว่า ไม่จริงครับ ผมคุยทีละคน ถ้าคุยทีละหลายคนเขาเรียกประชุม ผมเคยคุยเยอะสุดหกคน โชคดีที่ไม่มีเหตุการณ์รถไฟชนกัน ที่ผมคุยหกคนนี่ไม่ใช่แฟนนะ ก็เป็นแค่คนคุย นั่นก็คือเรื่องอดีต ปัจจุบันผมคุยกับใคร ผมคุยคนเดียวครับ ผมรู้สึกว่ามีช่วงหนึ่งผมอยู่ออฟฟิศ ผมทำงานมันไม่มีเวลานึกถึงผู้หญิงเลย และผมก็อยู่ได้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์รูมค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ